งั้นผมขอเลือกตัวนี้เลยนะครับผมตัว JoJo ภาคแรกนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นพระเอกแบบเท่ๆอะครับอืม
แล้วพระเอกคนไหนบ้างไม่ที่วะ
ไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่าเออพระเอกทุกตัวเท่หมดเลยนะครับผม อืม
เราขอเลือก
อืม
ขอเลือก
แล้วก็ฮามอน
ไม่รู้อะเบอร์กามอน
เบอร์กามอนอะไรไม่มี
เอ้ยทำไมสองตัวนี้มันอยู่ค้างกันเลยวะ
มันเขียนมันเออมันคล้ายๆกันแต่นี่มี stand
งั้นเอา
เออมากดมาเลย
ผู้ช่วยผมคือใครครับนั่น
นั่นน่ะสิ
<laughs> เจ็ดหาง
ได้นะได้นะ เฮ้ย จังหวะนี้ นี่เหรอศึกตัดสิน JoJo ปะทะ JoJo นะ
ลองท่าแป๊บเอ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เนี่ยพวกมี stand ของพี่ไม่มี stand
ทำไมไม่มีอ่ะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่มีวะโอ้ยตัวนี้ท่าหนีอุบาทมาก เฮ้ยโอ้โห
รุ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 
นี่มันของ JoJo เฟ้ย เรียบร้อยย่อ
อ๋อเจ็บ
พลังสายฟ้าเฟ้ย
เจ็บจังเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งจัด
โดนใครวะไม่รู้เลย
โอ้โหมันมองมันมองยากมาก
นี่
อือ เรียบร้อยย่อ
เออ
เป็นไงล่ะเรียบร้อยย่อ
เออ
ไปกับท่าจับสินะ ท่าจับไม่สามารถเป้งได้บอกไว้ก่อน
เอาเหรอ
เอ้าเรียบร้อยโดนท่าจับเหมือนกันโอ้โหแข็งแกร่งจัดจัด เฮ้ยโอ้หายตัวมาด้านหลังโอ้ยอะไรนี่ หายตัวโหดจัดไม่เคยเจอเลยตัวนี้โอ้โห
ผมทำอะไรลงไปครับเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ตามไทยหรือเปล่า
ตามใจใส่ปูม้าเอาไปเลย
อืม
เฮ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ย
ถึงเวลาที่ต้องแปลงร่างแล้วสินะ
สู้ๆนะ
ย่อ ทำให้ตายเฉย
อ้าแกแกแก
ติดโคตรง่าย โอ้โหโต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 โรอืมเรียบร้อยตำอะไรขนาดนั้น ตายแน่เลย
ตำไทยใส่ปูม้า
ตายว่ะ โหดจัดเลือดจะไม่ทันได้ลดเลยตัวนั้น
โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่อยู่ดีก็เก่งขึ้นมาซะงั้นขนาดไม่เคยเล่น อ้าวกำ
อืม
กูโดนไอ้ท่าเนี่ยทั้งเกม ผมทำอะไรเข้าไป
นั่นน่ะสิ เรียบร้อยติดฉันแล้ว
เฮ้ยอันตีเหรอ
ใช่แล้ว
เออเจ็บจริง
โดนไม่ซะโยโย่ไม่มีสแตนนะตัวนี้กากมาก
ขอบคุณครับ มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ฮีโร่ฮีโร่ไม่รู้งงอะไรไปหมดแล้วโอ้ยค้างเฉยอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็นท่าหยุดเวลา
อ๋อผมทำอะไรครับเมื่อกี้
โดนจับซะ
เอา จะจะปิ๊งแต่ปิ๊งไม่ได้
โดนจับอีกแล้วสะบัดบึก สะบัดบึกอีกทีนึง
อีกแล้วเหรอ จับบ้างเป็นไงล่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเลยอุตส่าห์กันอย่างหล่อ
ให้กดผิดกดผิดโทษโทษโทษ ตายอ๋อไม่ตายเหรอ
โอ้โหอ่านตัวไม่ได้
โอ้ยเกือบตายแล้ว ให้กดผิดกดผิดโทษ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 
ไม่ติดเหรอวะ
เฮ้
เฮ้คืออะไรวะ
ตายสักที
กำแล้วแขนเป็นไรอ่ะ
แขนเป็นฟอ
แขนเป็นฟอเฉย โอ้ โอ้โห โอ้แข็งแกร่งจัด
คนนี้
เรียบร้อยปิงสินะอืม
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะเก่งจัง
ย่อ
ไม่มีมานานเลยนี่หว่า ถ้าผมทำอะไรครับเนี่ย
โอ้โหปิ๊งเฉยหัดปิ๊งนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
อ๋อเจอละถ้าแช่แข็งในตำนานสินะ เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ชิบหายแล้วโอ้โห แรงจัดเลยพวกโจโจ้
เดี๋ยวเราโจโจ้เหมือนกันหรือเปล่า
เออ ใครวะแช่แข็งในตำนานสินะ
เอาผมโดน โอ้โหลายตามาก
เรียบร้อยตายไปซะไอ้หน้าประจวบ
แหม ว่าฉันหน้าประจวดแกหน้าอะไรจ๊ะ
น่ารักอะค่ะ
แปลงร่างสิ เอาไม่แปลงร่างเหรอ
นี่แข็งไปซะโอ้ยชิบหายแล้ว
อ่าฮะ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 
โอ้สแตนออกมา ชิบหาย
เอาลุกขึ้นมาดิ กำ
แล้วโดนด้วยนะ อ๋อมันเป็นท่าหยุดเวลา
เรียบร้อยครับ
เอ้าชิบหายตาย
เรียบร้อย
รุ่งมากเกิน นี่สินะความแข็งแกร่งของพวกอันนี้มาจากไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แต่งตัวแบบเหมือนไม่ได้มาสู้อ่ะ
เหมือนมาซ้อม
อืมมาเล่นพวกนารูโตะดีฟ่า เหนื่อย
กลับไปนาตัวบ้านเกิดเราเหมือนเดิมครับ
บ้านเกิดเราเลยนะ ลองเล่นพวกนี้อยู่กันแล้ว
อ่า ถ้าคนนี้มาก็ต้อง
ชิเหรอชิ
ชิมงตังเม
กรรมอันนี้มันมากับใครบ้างวะมาตัว
มันเนี่ยมันมีชุดอันนั้นไหมชุดที่มันใส่จูนี่นะมีไหม ร่างเด็ก
ก็เปลี่ยนดิลองเปลี่ยนดิ
กดตัวอะไร
กดคลิกนี่ตัว อาร์ สอง มีไหม
เย็ด
ชุดจูนินว่ะ
เย็ด
รู้เหรอ
ไม่รู้ ผู้ช่วยต้องใครดีเนี่ย
มาศัตรูสองตัวนี้เลย
คิบะเอาไม่ใช่เนจินี่หว่า เนจิเอาสัตว์ เอา
กำเนี่ยเนจิไม่แก่จังวะ
<laughs> เนจิหาย
หนี
อ๋อมีชุดอะไรไหมเนจิ
ไม่รู้ลองเปลี่ยนดู
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีเออมันไม่ขึ้น เปลี่ยนดู
เนจิกับคิบะไหม
เออที่บ้านนั้นมันร่างโตแล้วที่บ้านอยู่ที่
อ๋อนี่
เออ
นี่ มาเลย
สู้ที่ไหนวะ
ดันในนั้นในป่า
บ่าไม้
ป่าหญ้าเออ
แล้วมาเปลี่ยนแบบจาก JoJo มานี่เฉย นี่แกคิดจะสู้กับฉันคนนี้หรือ
อย่าผู้หญิงต้องพูดแบบนั้นดิ
ทำอะไรไม่ได้หรอกโอ้โหปล่อยคีบะมาเฉย
อ๋อผู้หญิงคนนี้ สงสัยจะเล่นหมากรุกเก่งแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวไอสัตว์
เรียบร้อย
รู้นี่หว่า
กดฮึบ <laughs> โอ้รู้ได้ยังไงอ่ะ
เอาโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยแกน่ะตายซะเป็นผู้หญิงแต่ว่าเสียงแมนเฟ้ย โอ้โหคิดจะปล่อยแบบนี้เลยเหรอ เข้ามาสิ
โอ้ไม่เข้าหลัก โอ้อันตีเป็นอย่างนี้
รู้ด้วยสินะว่าฉันกำลังจะใช้น่ะ
ไม่ไม่รู้
งั้นออกมาเลยยักษ์สา ใช้ยากชิบหาย
โอ้ย ผู้หญิงคนนี้สงสัยจะเล่นหมากรุกเก่งแน่เลย
ทำไมครับ
ไม่สู้ตัวยาก
เข้ามาสิ
อ๋อ
จะสู้ระยะไกลไปถึงไหน
เป่าคุยดิเป่าคุยเลย เอ้านึกว่าโดน
คิดว่าโดนสินะไร้สาระจริงๆคนอย่างแกน่ะ ชิบหายละกระเด็นก่อน แข็งแกร่งจริงๆ
โอ้โห โคตรโหดตัวนี้
งงละสิ เอาเฮ้ยโดนได้ยังไงอ่ะแข็งแกร่งเกินไปแล้วไอ้อ้วน
นี่ ใครอ้วนวะ
ชิบหายแล้วเอาออกก่อน
เฮ้ยจะแปลงร่างอะไรดีวะ
โอ้โหเล่นยากชิบหายเลยหุ่นนี้
หุ่นอะไร ใครเล่นยากพี่เนี่ยกำลังได้เปรียบ
เล่นยากเล่นยากจริง
เอ้า
เนี่ยต่อยไม่ได้เลย
โอ้ยโดน
อ้าวโดนได้ยังไงอ่ะ ทำตามประสานของพวกเราแปลงร่าง แล้วก็จะจัดการแกสิ้นซากยักษ์
เป็นผู้หญิงไทยมึงแมนจังวะ
เอาไปกินซะ เออเท่ๆนี่
อ๋อ
ดูซะพวกเราทั้งสี่จตุรเทพ
ใช่เหรอ
นี่ด้วย อยากจะเห็นร่างที่แท้จริงของฉันคนนี้หรือเปล่า ให้ดูก็ได้ ดูซะ
โดนซะเฮ้ยไม่โดนเหรอ
มันจะโดนได้ยังไงอ่ะ โอ้ย ถ้าแค่นั้นอ่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะประตูเลบง จะใช้อีกรอบหนึ่งงั้นน่ะ มันก็โดนแมงมุมของฉันอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะเสียเปรียบหรอก การไม่พูดอะไรบ้างอ่ะ
กำลังใช้ความคิด
นี่สินะ จตุรเทพแห่งโคโนฮามารุ ปัง
โอ้ยโหดเกินตัวเนี้ย
ปังปัง ตูเลมง โดนหลอกแล้ว
โยนให้ใครเนี่ย
ฉันจะแปลงร่างให้แกดูเอง
โอ้โหยักษ์
โอ้โหตายเลยพุ่งไป
โอ้ โหเลือดอย่างไกล
ไรอย่างเกือดหรือเปล่า จะซัดแกให้เป็นผุยผงเอง เอาก็ได้ได้
พูดอะไร
หลบได้หมดเลยสินะ แกโดนหลอกแล้วพลังแมงมุม
แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ
เฮ้ย เงานี่มันจากไหนกันอ้า อ้า เราเป็นผู้หญิงสักที
กินอะไรขนาดนั้นเนาะ โอ้โหไรมงเฉย เอ้ยเกือบไปแล้ว
โดนหลอกแล้วไอ้หนู เอาเวยเลยทำเป็นเฉย นี่สินะความแข็งแกร่งของ หมากรุกสนามแห่งโคโนฮะ
อะไรของมัน ใช้อะไรของมันเนี่ย โอ้โหอย่างยาก
โอ้ย ประตูเลยมง เป็นไงคนอย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกประตูขั้นไว้หมดแล้ว เออ จะตายไม่ได้นะมงกี้จังอ้าวกำโดนภาพประสานตายเฉย
อ้าว ทำไมแพ้แต่โดนท่านี้
จะโดนผนึกอยู่แล้วชิกามารุ
เออ
เท่านี้ก็ได้จบกันสักทีเอาไปกินซะ
เทมารีมันมาช่วย
กำ มาช่วยไหมปกติมาช่วยใช่ไหม
ในเรื่องมันช่วยไง
เออ ไม่เอามาไม่เรียกมา
ลืม
กำ นี่นะ นี่สินะสี่จตุระ แกมันอ่อนหัดเกินไปว่ะ
ทำไมเสียงแมนจังวะอีดอก
เออ เท่จริงๆเลย
โอ้เกือบชนะได้แล้ว
มาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับผมอย่าลืมกินยาและเขย่าขวดด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม